สวัสดีค่ะนะคะ หลังจากเมื่อเช้าเรา ตื่นเช้าไปใส่บาตรกันเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้กลับมาจากวัดเดี๋ยวเรามากินกาแฟกันค่ะ มาหาอาหารเช้ากินกันที่ร้าน จิบแฟ แลภูนะคะ ไปดูกันว่าเขาจะมีอะไรให้เราทานกันบ้าง แน่นอนว่าต้องมีกาแฟ แต่ว่าอาหารเช้ามีหรือเปล่าไปดูกันค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศร้าน นี่นะคะ เราที่ร้านพี่เขามีอาหารตามสั่งนะคะ มีหลายอย่างแต่พี่บอกว่าอะไรนะ
สั่งเท่าที่มี
สั่งเท่าที่มีนะคะ ตามสั่งเท่าที่มีโอเคมีกาแฟอยู่มุมนั้นนะคะ แล้วก็อาหารนะคะ นี่ก็จะมีเมนูนะคะ มีติ่มซำแต่ติ่มซำยังบ่มา โอเคค่ะเดี๋ยวเราสั่งกัน เอาอะไรดีคะพี่เอาหนึ่ง น้ำส้มมะนาวหนึ่ง
อยู่ข้างหลัง
โอนได้นะมาเลยมาเลยโอเคค่ะ One. สั่งอาหารแล้วนะคะ เดี๋ยวรออาหารกัน เดี๋ยวเขามาเบิ่งบ้านผู้ไทยพอดี พี่เขาพรีเซนเตอร์ present นะคะ <laughs> ให้ นี่พี่ผู้ชายเพิ่นเฮ็ดเองนะคะมาค่ะ เคนะคะเบิ่งอันนี้น่าจะเป็น ไม้บักขามบะจักนะคะบ่แน่ใจนะคะ นี่สวยค่ะ นี่เป็นเรือนผู้ไทยนะคะ มาเบิ่งค่ะ แล้วก็ถอดรองเท้าก่อน ถอดรองเท้าก่อน นี่ มาดูค่ะ ตามกันมา นี่คือ ผู้ใดรู้จักเลยค่ะ อันนี้เอิ้นว่าอาร์คนะคะ หรือเปล่าก้อยจำบ่ได้บ่แน่ใจแมนแมนอาร์คนะคะ ปันไหมนะคะ นี่ค่ะ ปันไหมปันหลอดตอนน้อยๆก้อยก็เคยปั่นอยู่นะคะ ปั่นซอยแม่นะคะ อันนี้ค่ะ เห็นบ่ค่ะ โทรทัศน์ ขาวดำนะคะว่าแมนสีนะคะ เวลาเขาเปลี่ยนช่องกันนี่ค่ะปั๊บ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 นะคะ <laughs> อันนี้กับวิทยุนะคะ ใส่เทปนะคะ นี่ค่ะ มีของ โอ้ นี่เทปคาสเซ็ตเพิ่นกับมีนะคะ นี่หลวงในหลวงรอเก่านะคะ นี่ก็เป็นรูปผู้ไทยนี่เทปต่างๆนะคะนี่คือ แล้วก็นี่ค่ะ อันนี้ นะคะเป็น พี่ตาโขนนะคะ อันนี้เข้าบ่ได้นะคะ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปเบิ่งด้านหลังกันค่ะ มาค่ะ อันนี้ก็เอิ้นว่าในนะคะใน ไว้ปั่นไหมนะคะ โอเค มาเบิ่งต่อนะคะ อันนี้ เอิ้นว่าอีหยังลืมแล้วนะคะ <laughs> ต้องถามคุณแม่นะคะ เพื่อนก็เขียนไว้อยู่ได้ดินะ นี่ มาค่ะเรียนว่ากระสวยนะคะกระสวย ไปตำหูกนะคะตำหูกหรือว่าทอผ้านะคะ อันนี้กระสวยนะคะ อันนี้ไม้คาดค่ะ นี่มาเบิ่งด้านหลังอันนี้เป็นครัวเพิ่นนะคะ ครัวเพิ่น อันนี้หน่วย เอียง ก้อยก็บ่แน่ใจนะคะ นี่ค่ะแล้วก็บรรยากาศ เป็นจังซี่ค่ะ มีหลายหลังนะคะมีที่พักค่ะ จิบแฟแลภูนะคะ เป็นทั้งร้านกาแฟแล้วก็เป็นทั้งที่พักแล้วก็มีอาหารเช้านะคะโอเคเดี๋ยวก็ไปรอกินอาหารกันค่ะ มาค่ะมานั่งรอกินข้าวกันนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศในร้าน เล้าข้าวจิบแฟแลภูระเบอบอก มีเมนูนะคะ ไปทางนู้นก่อน นะคะ ไปนั่งมองนี่ มีเรือด้วยค่ะ นี่นะคะอาหารที่เราสั่งคะน้า หมูกรอบได้เรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชายมีไข่ดาวด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนนะคะรอกาแฟค่ะโอเคจิบแฟแลภูนะคะที่นี่อุดรธานีจ้า บาย